พากันตั้งใจฟัง จะอธิบายถึงเรื่อง ลิงติดตัง ของโบราณท่านบอกว่าลิงติดตัง ผู้เฒ่าเก่าแก่ เคยพูดอยู่เสมอเสมอ ลิงติดตังจึง มันแน่นหนาที่สุด ลิงติดตังนั่นคืออะไร ตังได้หมายความว่าอะไร จิตของเราเรียกว่าจิต จิตของเราเรียกว่าลิงเหมือนกับลิง มันไม่อยู่นิ่งใด ยังเรียกว่าเหมือนกับลิง อันนี้ยังตัง ตังนั้นอาจจะไม่เข้าใจบางคน เขาบักเอายางไม้ เป็นยางขนุนกับยางไทรก็ตามเถอะ ยางมาจากต้นไม้นั่นนะ เขามาเคี่ยวมาใส่ น้ำมันยาง แต่ว่าการเคี่ยวนั้น ถ้าใส่น้ำมันยางยากมากมันก็ ไม่เหนียวการใส่น้อยมันก็ข้นแข็งเกินไป ใส่พอดีพอดี มันจึงเหนียว อันนี้คำว่าลิงติดตังทำไมยังมาติด ลิงมันชอบไข่ ถ้าเห็นไข่แล้วจับมาบี้เลย เขาจึงทำเอายางนั่นนะ เคี่ยวดีๆแล้วก็ไปใส่ไข่ไว้ ใส่ฟองไข่นั้นไว้ เอาไปไว้ในที่ลิงไปไปมา โดยส่วนมากมันลง ไล่ลงกินเข่าเขา เขาไว้ทางมันมานั่นนะ ลิงมันเห็นมันก็ชอบใจ เป็นของชอบมันได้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 มา เนื้อคั่วจับบี้เลย บี้กันยางมันก็ แตกออก จากฟองไข่ก็ติดมือ ติดมือข้างหนึ่งซะก่อนนะทีแรก มันไม่ทราบจะทำไรมันมีสองมือเท่านั้น ก็เอามือที่สองนี้ใส่ ขวด มันติดมือข้างหนึ่งอะมือที่สองก็ติดด้วยกันอีก ทำยังไงคราวนี้ ก็ใช้เท้าทั้งสองอะที ควักเขี่ย ถีบยันออกก็ไปติดกันอีกเท้าที่สองก็ที่สามไอ้ที่สามไอ้ที่สองก็ดีไอ้ที่สามมันก็ดี เท้าขวาเท้าซ้ายมันก็ติดทั้งหมดเลย ทำไงยังแต่ปาก แล้วก็ปากกัด ปากกัดก็ไปติดเขาอีก เลยหมดไม่ทราบจะทำยังไงตอนนี้หมดท่า นั่นแหละเรียกคิดติดตังเขาจะหมดท่าเท่านั้น เหมือนกับคนเรา ทำอะไรลงไปไม่รู้จัก มีความอยากความหิว จึงค่อยแสวงหา เรื่องอาหารการกินบริโภคทุกสิ่งทุกอย่าง จะโดยตรงก็ดีโดยอ้อมก็ดี เรื่องแสวงหาอาหารทั้งนั้น มนุษย์คนเรา จะเป็นพ่อค้าวานิชก็เรียกว่าแสวงหาอาหาร จะเป็นข้าราชการก็เรียกว่าแสวงหาอาหาร จะเป็นพระภิกษุสามเณรอยู่วัดอยู่ว่าอุบาสกอุบาสิกา ก็ล้วนแต่แต่อาหารเนี่ยเป็นเหตุ เป็นปัจจัย ให้แสวงหา เหมือนกะลีกตัวนั้นแหละ มันเห็นไข่มันชอบใจมันก็บี้เลย ไปหาไหนก็หาเถิด คนในโลกนี้ทั้งหมด ถ้าไม่ทานแค่อย่างเดียว ก็หมดเรื่องกันไป แต่นี่เราทานอยู่ต้องแสวงหา ด้วยความอยาก บางคนเขาบอกว่า ไม่มีการอยากไม่สนุก คนหาอยู่หากินในโลกนี้สนุกเพราะการอยากการกินนั่นแหละยังค่อยสนุก แต่พระพุทธเจ้าท่านว่าการอยากการกินนั่นแหละ เรียกว่าทุกข์ มันตรงกันข้าม ขณะไม่อยากเฉยๆเสีย มันก็ไม่มีอะไร ไม่ต้องแสวงหา อย่างปากท้องเราไม่ต้องไม่ต้องอยากอะไม่ต้องกินน่ะ มันก็หมดเรื่องกันไป แต่นี้มันมีปากมีท้องนะสิมันหิวนะสิ ยังค่อยแสวงให้ด้วยประการต่างๆ แสวงไปแสวงมาได้ไปถูกตัง จึงว่าลิงติดตัง ตังมันของเหนียวที่สุด มนุษย์ชาวโลกเกิดขึ้นมา เรียกว่าเป็นลิง ลิงคะก็แปลว่า เพศ คือมีทั้งเพศหญิงเพศชาย เรียกว่าลิงคะ ทั้งเพศหญิงเพศชายเนี่ยทั้งหมด หากินหาอยู่หากินด้วยกันทั้งนั้น ลิงคะแปลว่าเพศ เพศทั้งเพศหญิงและเพศชาย รวมความเรียกว่า หากินด้วยกันทั้งนั้น หากินที่ไหนล่ะคะนี่เอาได้ไหมหา ก็อยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ ไม่นอกจากขันธ์ห้าหรอก ไปไปมามาก็กลับลงมาขันธ์ห้าของเก่า คือรูปเวทนาเป็น รูปเวทนาไอ้ สังขารไอ้ไอ้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งห้าอย่างนี้แหละรูปคราวนี้ หลงรูป คือมันอยาก ได้รูป มันก็รูปมาติด ตัวอยากอันนั้นไปติด ติดขันธ์ห้าคือตัวรูปมันนะ หาว่ารูปของเรา รูปที่ตัวของเรานี่แหละ ไม่อื่นไกลนอกจากตัวของเราหรอก ติดของเราซะก่อนไม่งั้นเขาไปติดคนอื่น ถือว่าเรา ว่าเขา ถือว่าตนว่าตัว ถือว่ารูปร่างของเรา เพราะเราเกิดขึ้นมา ในรูปเป็น เป็นของปรากฏขึ้นมาแล้ว ก็ถืออย่างนั้นได้ล่ำไป เจ็บก็ว่าเราเจ็บ ป่วยก็ว่าเราก็ป่วย ไม่อยู่ดีสบายก็ว่าเราไม่อยู่ดีสบาย เป็นไข้เป็นหนาวก็ว่าเราเป็นไข้เป็นหนาว สบายก็ว่าเราสบาย ว่าเราสุขสบายว่าอยู่เย็นเป็นสุข ชอบอกพอใจ ก็ตัวขันธ์ห้านี่แหละไม่ไม่ไม่อื่นไกลอะไร คราวนี้ก็เห็นตัวของเราแล้วเป็นสุขแล้วคราวนี้ ก็เห็นคนอื่นก็เป็นสุขเหมือนกัน อย่างชอบรักซึ่งกันและกันเห็นเราเป็นสุขแล้วเราก็ชอบคนอื่นเป็นสุขเหมือนกัน ยินดีพอใจกับคนอื่น กับรูปอื่น ถ้าหากว่าเราเป็นทุกข์ก็แล้วลองดู มันจะชอบอกชอบจิตใจใครมันจะยินดีพอใจกับใคร ตัวเราทุกข์แล้วก็หมดเรื่อง มันชวนจะตายแล้วนี่มันทุกข์เข้ามา มันจะไปพอใจยินดีกับใคร มันน่ะ มันติดรูปตัวนี้ซะก่อน อันนี้ค่อยออกไปติดรูปคนอื่น อันนั้นลิงติดตัง มันพัวพันไปยืดยาวทีเดียว ถึงลูกคนอื่นถึงลูกถึงหลานถึงเหลนอะไรต่างๆไปพัวพันยืดยาวไปทีเดียว มันติดจนน่ะลื่นหูลื่นตาไม่ขึ้น มันก็ลิงตัวนั่นแหละ มันติดทั้งห้าแห่งมันจะไปไหนไหนมันจะไปไหนพ้น มันก็กลิ้งอยู่นั่นแหละสิ เวทนาก็นี่ ความสุข เราก็ปรารถนา ความทุกข์เราไม่ปรารถนา สุขอันใดพัวพันในสิ่งใด ในตัวของเราก็ ยินดีพอใจ ในเมื่อเราได้ความสุข ไม่อยากไม่อยากให้สุขนั้นปราศจากตัวของเราไปอีก เมื่อทุกข์เกิดขึ้น ก็อยากจะให้หนีมันก็ไม่หนี ก็อยากพ้นจากตัวของเราก็ไม่พ้น มันทุกข์กันนั่นแหละ อยากจะให้พ้นยิ่งไม่พ้นใหญ่ ยิ่งพัวพันนักแน่นเข้าไปทุกที สุขก็อยากให้อยู่เป็นสุขให้อยู่สุขนั้นนำไป มันก็ยิ่งพัวพันใหญ่ คันมัน ไม่ไม่สุขอย่างนั้นหยุดล่ำไปมันก็เดือดร้อนเป็นทุกข์ มันทุกข์อันนั้นไม่ไม่ไม่หายสูญสักที มันก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ อันนั้นพัวพันเขาอีก หาสิ่ง แวดล้อมที่ป้องกันจะ ไม่ให้ ทุกข์นั้นเกิดขึ้นและให้สุขนั้นอยู่ต่อไป ยิ่งหาก็ยิ่งพัวพันหนักเขา หาเงินหาทองเขาของสมบัติพระสถาน หาหมอหายุกหายา หาอะไรต่างๆทุกอย่าง ยังกับเปลืองเงินเปลืองทองสิ้นเงินสิ้นทอง หมดไปอโขขัง มันเลยยังมาเป็นทุกข์ มันในเรื่องเวทนา เรื่องสัญญาความจำได้ จำ โน่นจำนี่หมายมั่นสำคัญนั่นนี่อะไรต่างๆสำคัญว่าตัวของเรา สำคัญว่า วัตถุที่มีในตัวของเรานี่ทั้งหมดที่เป็นเรียกว่าวัตถุ ตาหูจมูกลิ้นกายนี่อยู่ในตัวของเราทั้งหมด เมื่อสัญญาจำได้แล้ว สิ่งอันใดที่เราจำได้หมายมั่นอยู่ในสิ่งนั้น ย่อมเป็นอุปทานในสิ่งนั้น ยึดมั่นสำคัญในสิ่งนั้น เช่นตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละตัวของเรานี่แหละ หมายมั่นสำคัญจริงๆจังๆว่าตัวของเรา อันนั้นสัญญา สิ่งภายนอกก็เหมือนกัน จำสิ่งของวัตถุพัสดุต่างๆ ในบ้านในช่อง ในลูกในหลานสารพัดทุกอย่าง จำไปหมด ความจำอันนั้น ถ้าหากว่ามันหายไปก็ เสียดาย ถ้าหากว่าไม่หายจำอยู่นั้นก็เดือดร้อนเป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ ถ้าหากหายไปเถอะ ก็เดือดร้อนเป็นทุกข์อีกเหมือนกัน มันเลือกสัญญา สังขารความปรุงความแต่ง ที่ปรุงแต่งนึกคิดสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง จะให้เป็นโน่นเป็นนี่ให้ วิเศษวิโสให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ดีหรือให้ต่ำต้อยลงไปก็ดี ให้อับเฉาลงไปก็ดี ความปรุงความแต่งนะ มันไม่อยู่คงที่ เมื่อ ปรุงแต่งไม่เป็นไปตามประสงค์ ก็เดือดร้อน มันเป็นไปตามประสงค์ก็เดือดร้อนอีกเหมือนกัน วิญญาณความรู้สึกนึกคิดทีแรก เมื่อประสบอารมณ์ อันนั้นก็ สำคัญว่าตนว่าตัวสำคัญว่าเราว่าเขา แท้ที่จริงก็ไม่มีตนมีตัวอะไรหรอก หายสูญหมด เพียงปรากฏขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็หายไปปรากฏนิดหนึ่งก็หายไป ทั้งห้าอย่างนี่แหละ เจ้าตัวลิง เป็นคนวิ่ง เป็นคนหา เป็นคนสะสม เป็นคนไม่ให้ พลักออกจากตัวของเรา ไม่ติดอยู่ในตัวของเรา วิ่งโน่นวิ่งนี่ ลองดูสิ หลับตาสักพักหนึ่งลองดูสิมันอยู่ไหม เกาะโน่นเกาะนี่นั่นแหละ วิ่งโน้นวิ่งนี้อยู่ไม่แล้วสักที ตัวลิงตัวนั้นสำคัญที่สุด ท่านจะเปรียบเหมือนกับลิง อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนกับลิงอะมันวิ่ง มันไม่อยู่นิ่งได้ เดี๋ยววิ่งไปตามรูปวิ่งไปตามเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เดี๋ยววิ่งไปตาม สัญไอเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็อยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก ยังวิ่งอยู่ในนี่แหละ วุ่นอยู่ไม่รู้แล้วรู้รอดไปสักที เลยติดข้องในเรื่องนั้น หรือติดตังในเรื่องนั้น คนเราจึงว่า ไม่มีดีอะไรเลย ดีก็เพราะเหตุที่ทำจิตให้นิ่ง ตัวของตน ให้นิ่งเป็นตัวของตนได้ รักษาจิตได้รักษาอารมณ์ได้ มีสระในตัว ให้อยู่ก็ได้ให้ไปก็ได้ อันนั้นเป็นของตัวแท้ ถ้าหากก็เป็นลิงเรื่อยไปมันก็ ท่านพมาเปรียบมันก็ลิง มันก็ไม่ใช่ตัวของเรา ท่านเรียกว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอันใดจะเสมอเลย ความสงบไม่มี เพราะเหตุมันวิ่งอย่างนั้น ท่านเลยเปรียบให้เป็นเหมือนกับลิงซะ กว้างขวางเข้าไปยังว่า เหมือนกับลิงติดตัง พอมาพอมาเปรียบไปโน่น เหมือนกับลิงติดตัง เวทข้องในสิ่งใดก็พัวพันในสิ่งนั้นก็ กลิ้งอยู่ในสิ่งนั้นสิ มันจะไปพ้นจากนั้นได้ที่ไหน เมื่อ ถึงคราวที่จะ เอาตนรอด เมื่อถึงคราวที่จะ เอาตนให้เป็นอิสระมันก็ไม่ได้ ในเมื่อเราไม่ฝึกฝนอบรมตน ให้อยู่ในอำนาจของ กิเลสเรื่อยไป หลายอย่างหลายเรื่องนั้นพูดอธิบายไว้ เหมือนกับลิงก็มีเหมือนกับปลาที่ เขาออกจากน้ำแล้วมันดิ้นตายลงไปของเก่าดิ้นลงไปในน้ำของเก่าก็มี มันกิ้งกิ้งเอ่อกลับกรอกไปมาอย่างนั้น เมื่อเรา ฝึกฝนอารมณ์ไม่ได้ ก็ได้ชื่อว่าจิตไม่ใช่เราเสียแล้ว เดี๋ยวอำนาจของของมันเสียแล้วอำนาจของจิตเสียแล้ว อำนาจของจิตก็คือกิเลสนั่นเอง มันมีอะไรมีแต่กิเลสเราฝึกฝนอารมณ์จิตให้สงบลงไปได้ มันก็พ้นจากกิเลส มันก็เป็นจิตของเราทันที เอาละเทศเท่านี้ละวันนี้ จับลิงให้อยู่ ถ้าจับให้อยู่ก็จะเรียกว่า ยายลิงตาลิง พระลิงเณรลิง เขาว่าจะไปโกรธนะหรอ เขาไม่ว่า ตัวนี้หรอกเขาว่าตัวใจนั่นต่างหาก คนนี่จะไปโกรธเขา จับเราจับไม่ได้กันเราเป็นลิงกันนั่นเอง คนเรามักโกรธ ไม่พิจารณาถี่ถ้วนมักโกรธ เขาหาว่างัวว่าควาย ตาคนนั้นเป็นงัวตาคนนี้เป็นควายตาคนนั้นเป็นปูเป็นปลาพระคนนั้นเป็น ปลาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆเป็นเกล็ดเป็นเป็ดเป็นไก่ มันก็เลยโกรธเขา ความเป็นจริงมันเป็นจริงของเขา เอาเนื้อไก่นั่นนะมามาเลี้ยงตัวนี่นะ เอาเนื้อเป็ดนั่นนะเอาเนื้อหมูนะ เอาเนื้อปลาเนื้อปูนั่นนะมาเลี้ยงพวกนี้ เขาว่าก็ควรจะให้เขา เลยไม่เข้าใจความเป็นจริงมันถือตนถือตัวอย่างนี้มันถือมานานนาน ท่านเห็นสภาพตามเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ถืออะไรกันหรอก มันก็หมดเรื่องไป อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าเห็นว่าตัวเป็นลิง ก็พอใจยินดี เขาว่าถูก ปล่อยให้เขาเสีย แต่ตัวของเขาก็เป็นลิงเหมือนกัน ไม่รู้ตัว ยังว่าแต่คนอื่น ตกลงว่าลิงด้วยกันทั้งหมดทั้งบ้านทั้งเมือง ทั้งโลกนี้เป็นลิงด้วยกันทั้งหมด นั่นก็หมดเรื่องกันไป เห็นนั้นยังว่าเราจะพ้นจากลิงแล้วจะจับตัวลิงให้ได้ อย่าให้เขาไปติดตัง แต่พวกพันติดตังแล้วไม่พ้นจากลิงอยู่ตามนั้นแหละ ทำความเพียรก่อน
ให้กลางกลาง ปล่อยใจให้สบายสบาย เสียงมันทึกๆอยู่นั่นก็อย่าไปกังวลกับมันอย่าไปเกี่ยวข้องผูกพันกับมัน มันอยู่อย่างนั้นน่ะ ใจเราวางลงเป็นกลางแล้วก็ ไม่คิดไม่คิดถึงเรื่องนั้นดีก็ไม่ว่าชั่วก็ไม่ว่า หยาบละเอียดก็ไม่ว่า ปล่อยมันเป็นกลางเฉย แล้วก็ ตั้งใจกำหนดเอาผู้นั้นนะ นึกพุทโธก็ได้ อานาปานสติก็ได้ ให้มันอยู่กับนั้นถ้าว่าไม่มี เครื่องอยู่ มันอยู่ก็ไม่รู้ มันหนีก็ไม่รู้ คันเอาพุทโธเป็นเครื่องอยู่ ปล่อยใจเป็นกลางแล้วเอาพุทโธเอากลางกลางเอาใจกลางกลางนะไปไว้กับพุทโธนะ นี่ว่าอรหังนะ อยู่อย่างอานาปานสติก็เอา ให้อยู่กับนั้น เป็นเครื่องวัดในตัว เมื่อจิตรวมเมื่อจิตอยู่แล้วนั้น มันจะวางลงเองหรอก ปล่อยทิ้งหมดเลย ยังเหลือแต่จิตยังเหลือแต่ใจอันเดียวคือผู้กลางของเขา พิจารณา ตั้งสติกำหนดจิต ทีแรกนะมันออกไปจากตัวกลางๆนั้น แต่กำหนดจิตพอจิตมันอยู่แล้ว มันจะเข้ามาเอง เข้ามาหาของกลางๆเป็นของเก่าลงของเก่านะของกลางๆนะ มันออกก็ออกไปจากนั่นแหละ มันไปคิดไปนึก เรียกว่าจิต พิจารณานั่นอีก เมื่อ พิจารณาจิตกำหนดจิตอันนั้น คำว่าพิจารณาในที่นี้นั้น หมายความว่าคิดนิดๆหน่อยๆมันอารมณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นมาที่ที่นั้น มันไม่อยู่เป็นหรอก จิตมันไม่อยู่ ถ้าคิดอยู่ในนั้น คิดออกไปกว้างขวางออกไปภายนอกก็ไป ถ้าหากไม่ไปมันก็อยู่คิดไม่เกิดพอเข้ามานั่นน่ะ อะไรนิดๆหน่อยวับแวบขึ้นมานิดหน่อยวับแวบขึ้นมาอยู่นั่น จึงพิจารณาจิตตรงนั้นน่ะ เมื่อ ตั้งสติกำหนดแล้วมันจะรวมเข้าเป็นใจของเก่า มันเป็นใจมากกว่าเป็นจิต นั่นแหละมันชำนาญอย่างนั้นเนี่ย แล้วจะได้ความรู้ความฉลาด เกิดจากนั้นนะมันจะเกิดความรู้ฉลาดก็เกิดจากนั้นนะ อย่าให้มันเป็นจิต มาก ถ้าเป็นจิตมากก็เหลวไหลเลอะเทอะ ไม่ได้ความรู้ ไม่ได้เกิดไม่เกิดความสุข เหตุนั้นจึงว่าหัด สมาธิ คือหัดจิตนั่นแหละให้รวมมากกว่า เราจะสังเกตได้ว่าจิตเรา ดีขึ้นมากน้อยเท่าไหร่อยู่ที่จิต ในตัวที่หัดจิตเขาเป็นถึงใจได้ ถึงความสงบได้นี่แหละมาก มันก็ดีขึ้นมาก ถ้ามันได้น้อยก็ดีน้อย ผู้จะถึงมรรคผลนิพพานก็ไม่หนีจากจิต พิจารณาจิตนี้เท่านั้นสติกำหนดพิจารณาจิตนี้เท่านั้น ที่เรียกว่าสติปัฏฐาน คือตั้งมั่นลงที่ ไอ้ ที่กายเวทนาจิตธรรม เอาในส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ท่านว่าไว้สี่อย่าง กายเวทนาจิตธรรม เมื่อ หัดสติ รักษาจิตได้แล้วจะทำการทำงานอยู่ก็ช่าง มีภาระธุระอยู่ก็ตาม มันไม่ลืมนี่ ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น สบายอยู่อย่างนั้น ทำได้ รักษาสติจะทำอะไรไม่ได้ มันยิ่งทำดีดิ ทำอะไรไม่รู้สึกรู้สึกเหน็ดถึงเหนื่อย แล้วก็ทำไม่พลาดพลั้งด้วย เป็นคุณานิสงส์อย่างยิ่ง สติปัฏฐานท่านเอง เรียกว่าเป็นธรรม เป็นประธานของธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายออกจากสติปัฏฐานนี้ทั้งหมด ตั้งใจกำหนดพิจารณา
เมื่อทำสงบ ก็ให้ระลึกออก ความสงบเป็นยังไง คือความสงบเยือกเย็นไม่คิดนึกส่งสายไปในที่ต่างๆสงบเยือกเย็นหมด ทุกสิ่งทุกประการอยู่ในอารมณ์เดียวให้คิดอย่างนั้น ทำยังไงใจของเราจะสงบ ให้อยู่ในอารมณ์เดียว คิดเอานั่นน่ะ ผู้ที่สงบแล้ว ไม่ต้องอยาก พอคิดถึงความสงบนี้ก็ เข้าถึงความสงบเลยทีเดียว ให้ระลึกถึงตรงนั้น เข้ามาลึกลึกถึงในที่นี้นั้นไม่ใช่ระลึกถึงของท่าน ระลึกถึงของเรานี่ ความสงบของเรานี่แหละไม่ต้องระลึกถึงของของคนอื่น พระนิพพานไม่ได้อยู่ในที่อื่นอยู่ในตัวของเรา ความสงบก็อยู่ในตัวของเราสงบในที่ใดพระนิพพานในที่นั้น ได้นิดได้หน่อยก็เรียกว่าพระนิพพานเฉียดแต่นิดนิดหน่อยก็ยังดี ทำความสงบเข้าเข้าไปถึงตรงนั้นแล้ว จิตมันจะนิ่งแน่วอยู่ในที่เดียว ให้อยู่นานๆ กำหนดหมดสงบกันนะให้อยู่ได้นานแสนนานทีเดียว มันหากจะมีอุบาย หากจะมีแง่พาย ขึ้นมาในตัวนั่นแหละ มันสงบ มีสติอยู่ต้องรู้ ต้องเห็นสิ่งต่างๆ มันไม่เสียแต่ว่านอนหลับเสีย สงบแล้วมันหลับหายไปเสีย แต่ถึงขนาดนั้นมันก็ยังเป็นนิมิตปรากฏ เห็นโน่นเห็นนี่อะไรต่างๆ ข้างหน้าก็สงบมีสติอยู่รู้ตัวอยู่